สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับนุช channel ที่วัดเทพชัยมงคลนะคะ วันนี้แอดจะพามาขอตัวเด็ดๆที่ เอ่อกระท่อมตาจ้าสเราะนะคะ ท่านผู้ชม น้องเอ็นฟิลขับรถผ่านเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นตัวไหนคะ
ตอนที่จะจะไปล้างรถค่ะ
อ๋อจ้ะ
จะไปล้างรถไปกับลูกชาย จะไปล้างรถค่ะ
อ๋อจ้ะ
ก็ก็ขับรถผ่าน พอทีนี้ก็ คุยกับลูกชายว่าเห็นตัวเลขไหมเหมือนเหมือนเห็นตัวเลข
จ้ะ
ไอฟิวก็บอกว่าเห็น พอมองไปก็เห็นห้าหนึ่งห้าสองเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นตัวไหนนะคะ
จ้ะ ค่ะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปส่งตัวเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะเดี๋ยวแอดจะพาไปส่องตัวเด็ดๆนะคะ ค่ะท่านผู้ชมแอดก็ได้เดินมาถึงแล้วนะคะ หลังจากที่เดินมาเอ่อสักประมาณสองนาทีสามนาทีนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะพามาส่องนะคะ เห็นตรงนี้ใช่ไหมคะน้องเอ็นฟิล
ใช่ค่ะลูกชายมาจุดได้เก้าศูนย์สี่เนี่ย
อ๋อจุดนานแล้ว
บ่
จ้ะ
มีไฟแช็กไหม เอออยู่ในกระเป๋านี่ว่ะ
ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามา
จังหวะนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
อ๋อ
นี่เมื่อเช้าเห็นนะหนึ่ง เห็นข้างหน้านี่แหละ
บ่
เห็นไหมทำไมเหมือนไม่ค่อยเห็นเลย นี่ไงห้า นี่ห้าสองห้านี่สอง เห็นไหม นี่นะนี่เลขห้านี่
อืมเห็นอยู่
นี่เลขสอง
จ้ะ เออเนาะจริงด้วยเนาะ
แต่ห้าหนึ่งอะไม่เห็นแล้ว
น่าจะห้าสองแล้วมั้ง
ค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านะขับรถผ่านตัวแรกนะมองไม่เห็นหรอก แต่มองเห็นไกลๆน่ะพอมามองไกลๆมันตัวเล็กเองเนาะ
จ้ะ อืมตัวเล็กจริงด้วยเลย ตาจะสโรก็ให้เคยให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมสามตัวตรงๆเนาะเอ็นฟิล
อืม ค่ะงวดงวด
งวดห้าสามแปดเนาะ
งวดห้าสามแปดนะที่เรามาขอ
จ้ะมาขอนะคะท่านผู้ชมแต่ก็คลิปก็ไม่ได้ลงนะคะ
<laughs> เมื่อแต่วุ่นวาย
งวดนี้ก็เอ็นฟิลก็มองเห็นอีกเนาะเหมือนงวดที่ผ่านมาเอ็นฟิลก็มองเห็นเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็เลยมองเห็นก็เลยพาแอดมาดูนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
แอดก็เลยมาส่องให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูกันนะคะ โอ้เลขสองตัวใหญ่มากเลยเอ็นฟิล
ใช่เลขห้าก็อันนี้อยู่นะใหญ่นะห้าสองอ่ะ
จ้ะ ไม่รู้ใครมาเขียนไว้นะคะท่านผู้ชมเห็นเก้าศูนย์ชัดมากๆเลยนะคะ ดูฝั่งนี้ก็เป็นเลขเก้านะคะและอีก จุดๆตัวเล็กนี้ก็เลขศูนย์นะคะหรือว่าจะเป็นหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม
เก้าศูนย์หกศูนย์
เก้าศูนย์หกศูนย์นะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ เพราะส่วนมากจะออกแต่กลับหัวเนาะ
ค่ะ
ไม่เคยมาแบบตรงๆนะคะท่านผู้ชม แต่งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมอาจจะมาแบบตรงๆก็ได้นะคะ ชี้ใหม่ค่ะ เอ็น ฟิว
นี่ ห้า ห้าสอง ชัดมากๆค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนะคะส่อง ไปพร้อมๆกับแอดนะคะว่าเห็นเหมือนแอดหรือเปล่านะคะ ห้าห้าสองชัดมาก
ตัวยังใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ เลขตรงกันหลายสำนักเลยนะ
จ้าหลายที่อยู่จ้ะ ค่ะเดี๋ยวแอดจะส่องให้ดูรอบๆนะคะท่านผู้ชมว่ามีตัวเด็ดๆอยู่ แถวๆนี้ด้วยหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม ไม่เห็นนะเห็นแต่ตรงนั้นเลยเอ็นฟิว เห็นแต่ตรงนั้นเลย
เคยในห้าช่อง
เห็นแค่ตัวเดียวใช่ไหมเอ็นฟิว
ไม่ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นเลขหกตัวนี้เป็นเลขเก้านะคะ
อาจจะไม่ชัดหน่อยเนาะเพราะว่าแดดเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะแดด
แดดส่องนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสามโมงกว่าๆแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยมีแดดส่องนิดนึงนะคะท่านผู้ชมมองมองไม่ชัดนะคะในตรงนี้ก็จะเป็นเลขห้า
ค่ะ แล้วก็ จะเป็นเลขห้านะคะห้าหกเก้าหรือเปล่า
จ้ะน่าจะแบบนั้นนะคะสามตัวเลยนะคะท่านผู้ชม
ที่ต้นไม้นะคะพอดีว่าส่อง ตรงศาลเมื่อกี้นะคะก็มองเห็นนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะให้ท่านผู้ชมนะคะส่องอีกรอบนะคะ แบบชัดๆเป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมแอดนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ อะไรอันนี้อะไรพึ่งบน
ไม่ใช่
อะไรมังม่วง
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะส่องให้ดูอีกรอบนะคะ
เราไปดูทาง
เห็นตรงไหน
นี่ตรงนี้หกศูนย์นี่ ไหนไม่ชัดเลย ไม่ไม่ไม่ชัดไม่ต้องถอยออกมา นี่ นี่หก
อืมเอ็นฟิลมองเห็นเป็นหกศูนย์บอก
นี่ศูนย์
อ๋อ
นี่นะหกศูนย์นี่ เดินไปเดินมาอีกรอบเห็นหกศูนย์นะคะ
ก็ถือว่าตัวเลขเยอะอยู่นะคะ
ค่ะ
เยอะมากๆนะคะท่านผู้ชม
ยิ่งมองยิ่งเห็น แต่ตรงนี้น่ะหกศูนย์ นี่ กับห้าสอง นี่ไง หกมาอย่างนี้
อืม ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้แอร์ก็แค่นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม
แต่มองอีกรอบมันเป็นหกเก้านะบาง
หก หกศูนย์หกเก้าใช่ไหม
เนาะหกศูนย์หกเก้านะคะลองตีดูนี่เหมือนอันนี้นะเป็นเลขเก้านี่
จ้า
มันเป็นเลขหก
จ้า
<laughs> โอ้ย ห้าหนึ่งเดี๋ยวเคยตอนแรกแต่ยังก้นเคยเห็น
นี่เห็น เห็น เห็น นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่เลขหนึ่ง นี่เลขห้าข้างล่าง
เนาะวะ
มองเห็นไหม
อืม
เอ็นฟิลก็มองไม่เห็นนะคะท่านผู้ชม
ไม่เห็น
ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โชคดีรวยๆเฮงๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ